ในชุดว่ายน้ำและชุดราตรี บรรยากาศในค่ำคืนของเวทีการประกวด Miss Universe 2005 ที่ศูนย์การประชุมนานาชาติ Impact เมืองทองธานีคับคั่งไปด้วยผู้คนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่ต่างหลั่งไหลเข้าร่วมชมและร่วมเป็นกำลังใจให้กับเหล่าสาวงามที่ผู้เข้าประกวด Miss Universe 2005 ในการเดินโชว์ชุดว่ายน้ำและชุดราตรี การแสดงเปิดฉากโดยเหล่าสาวงามทั้ง 81 ประเทศ ปรากฏโฉมบนเวทีและแนะนำตัว พร้อมกับการแสดงประกอบดนตรี และท่าเต้นที่เร้าใจ สร้างความสนุกสนาน ซึ่งเรียกเสียงปรบมือและเสียงเชียร์จากผู้เข้าชมกันอย่างกึกก้อง จากนั้นสาวงามผู้เข้าประกวดได้ปรากฏโฉมบนเวทีด้วยชุดว่ายน้ำสีขาว โดยมีมิสเจนนิเฟอร์ฮอว์กินส์นางงามจักรวาลปี 2004 และนายณัฐวุฒิสกิจใจดารานักแสดงของไทย ร่วมเป็นพิธีกรและบรรยายบนเวที หลังจากนั้นผู้เข้าประกวดทั้ง 81 ชาติ ได้สวมชุดราตรี เพื่อให้คณะกรรมการได้พิจารณา สำหรับการประกวดชุดว่ายน้ำและชุดราตรีในค่ำคืนนี้ เพื่อเป็นการเก็บคะแนน ก่อนที่จะมีการตัดสินกันอีกครั้งในวันที่ 31 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ ธนาคารเพื่อการส่งออกและการนำเข้าแห่งประเทศไทย แนะนำให้ผู้